สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะ ทุกท่านเนาะ เป็นจังไดเนาะมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยลาวพัฒนาที่หมู่เจ้ารอคอยที่หมู่เจ้าท่า ลาวพัฒนาเนาะมาแล้วมาแล้ว ที่พี่น้องรอคอยลาวพัฒนามาแล้วเด้อ มาแล้วมาแล้ว ลาวพัฒนาที่รอคอยที่เก่งๆ เข้าตลอดพี่น้องเข้ารูดบ่เข้ารูดก็แตกเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องรอคอยมากกับบ่ผิดหวังจักเทียเนาะพี่น้องเนาะมาแล้วมาแล้ว ออกสู่สายตาพี่น้องแล้วเด้อวันนี้เด้อ ออกมาสู่สายตาพี่น้องแล้ว ของวันที่สิบ วันที่นี้ ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาค่ะ ได้รูดเนาะพี่น้องนะได้รูดศูนย์เนาะ ไม่ได้รูด รูดยังก็ได้รูดสอง รูดหารูดสองเขารูดสองพี่น้อง ได้สองแปด ได้สองแปด ได้รูดดูพี่น้องบ่หลุดดอกเนาะ เพราะหนาติดตามอยู่ ได้สองแปด เลขหกตัวก็ออก ห้าสอง เจ็ด ศูนย์สองแปด สามตัวก็ออกศูนย์สองแปดสองตัวก็ออกเจ็ดศูนย์เนาะสองตัวล่าง เลขล่างออกเจ็ดศูนย์ เลขบนออกศูนย์สองแปด พี่น้องผู้ใดถาผู้ใดลอกกะ มาเบิ่งเด้อบอกต่อๆกันไป หน้ารุ่นลาวพัฒนา เป็นบ่เป็นบ่แตกกะได้รูด เนาะพี่น้องเนาะ บ่หลุดได้รูดเข้ารูดอยู่จังซี่ล่ะเนาะ เพื่อความ นั่นกะ <coughs> เพื่อความมั่นใจของพี่ของน้องกะ รูดไปก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตัวจอกะจอให้แน่ มันก็มีตัวจอตัวรูดมันต้องเทียมันกะ เข้าตัว ตัวบกกลมเนาะเข้าตัวบ่วิ่งก็มีเข้าตัวจอธรรมดาก็มีเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องมาติดต่อติดตามไปเด้อต่อตามไป อย่าให้มัน ขาดมือติดตามเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนาเบิ่งกันไป บ่ผิดพลาดดอก ได้ได้ซุมือคันออกมาก็ได้เขาหลุดหลดเอา มาแล้วก็มาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันเด้อว่าวันที่ของวันที่ยี่สิบสี่มันสิเป็นตัวใด เขามาเบิ่งมาเชียร์กันมาแล้ว ปล่อยต่อแล้ว ปล่อยต่องวดแล้ววันที่ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสองพี่น้อง วันอาทิตย์วันเสาร์ที่ยี่สิบสองแม่นวันเสาร์ยี่สิบสองมันยี่สิบสองแล้วมื้อนี้ วันเสาร์ที่ยี่สิบสอง ปล่อยแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ เขามาเบิ่งกันมาเชียร์มาแชร์กัน ปล่อยไปก่อน ก็อย่าลืม ผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็จดไว้แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ จังสิบ่ลืม มันมีต่อมือดอกบ่ได้คือจังเที่ยววังหนึ่งหันดอกสอง ข้ามไปสองงวดจังมาออก ต่องวดให้ได้อยู่ เอามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวใดก็ได้มามาเข้ามาเบิ่งมาเชียร์มาแชร์กันเด้อ ลาวพัฒนา ก่อนอื่นก็ ก็เหล็กเกี้ยงเหล็กตั้งหลักก็เนาะพี่น้องเนาะ มาเขียนก่อนอยู่ไกลโพด เหล็กเคียงเหล็กตั้งหลักก่อน บนรางกัน เหล็กตั้งหลักบนราง ตั้งหลักบนราง ศูนย์ สาม สี่ สี่ หก เจ็ด เจ็ดแปด เก้า มีจักตัวหนึ่งสองสามมีเจ็ดตัวพี่น้องเลขเคียงเจ็ดตัวเลขเคียงเจ็ดหลัก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหลัก นี่เป็นเลขวิน เอาให้จับเองก็ได้แต่ปูจับให้บ่มักบ่ประทับใจเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่บ้านจับคู่ จับคู่ จับคู่ เก้าศูนย์ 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 ศูนย์หก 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 ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด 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 ศูนย์หกศูนย์เจ็ด มีจักตัว นับก่อนพี่น้องหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด ศูนย์เจ็ด นี่หนึ่ง สองสาม ห้า ศูนย์เจ็ด สามศูนย์ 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 แปด แปดสาม แปดสาม เบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อจังสิเข้าใจเด้อ แปดสาม เก้าสี่ เก้าสี่ ตัวแถม เลขเบิ้ลแถมไปเลยเนาะมันเคยมาเบิ้ลวันจันทร์ วันจันทร์นี่มันมันลอยเฮาเรื่อย เลขเบิ้ล เบิ้ลศูนย์ศูนย์เนี่ยพี่น้อง เลขวิ่ง วิ่งรูดเด้อพี่น้องเด้อวิ่งเด้อ วิ่ง วิ่ง เก้า ศูนย์ รูด รูดเก้ารูดศูนย์ สามตัว สามตัวสี่ตัวนี่ ต้องมีมือแตกจังมือเนาะพี่น้องเนาะต้องมีมือแตก สามตัว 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 เก้าศูนย์เจ็ด แปดเก้าศูนย์ สามตัวแปด เก้า ศูนย์ เก้าศูนย์ แล้วก็ เก้า ศูนย์เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด สี่ตัว สี่ตัว สี่ตัวเก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้าแปดเก้าศูนย์แปดเก้า ศูนย์เจ็ด แปดเก้า ศูนย์ เจ็ด แปดเก้าศูนย์เจ็ด แปดเก้าศูนย์เจ็ด เลข กลม เลขกลมเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อเลขกลมเลขเก่ง เลขกลมเลขเก่ง เอาวิ่งลูดก่อน วิ่ง เก้าวิ่งศูนย์ ลูดทอกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามีตัวได้เกินกันเก้ากับศูนย์ กลมเด่นกลมเน้น เน้น เก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด สองเน้น ศูนย์เจ็ดสองเน้น มันนี่ก็กันร่องหมด เขาได้หมดทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อ เพราะมันปล่อยเด้มันจะเอาแต่ตัวเน้นดิ ตัวนี้ก็เขามาเบาๆก็ได้ชุ่มมันนี่ มันแตกได้หมด ไปได้หมดทุกตัวเนาะพี่น้องเนาะ กลมเด่น เบิ้ง ตัวกลมเด้อพี่น้องเด้อเลขสามตัว สองตัวก็เป็นตัวร่องให้กลมซื่อๆ อันนี้ตัวร่องเก้าศูนย์เจ็ดนี่ กลมเด่นแปดเก้าศูนย์ ตัวนี้ก็ เด่น สี่ตัวนี่ก็เด่นพี่น้องนี่เด่น บอกก็คือว่า เลขสองตัวก็กลมไปซื่อๆอันนี้เป็นตัวร่อง สองตัวก็เด่นคือ เก้าศูนย์พลาพี่น้องศูนย์เจ็ดเป็นตัวร่องเด้อแต่ว่าหังกลมให้ซื่อๆเป็นสองกลม กลมให้ซื่อๆดอกเป็นสองกลมซื่อๆแต่ว่าตัวนักตัวเน้นอีหลีกะเก้าศูนย์พลาพี่น้อง ศูนย์ หก สาม เบิ่งให้จบแล้วพี่น้องเด้อจังสิเข้าใจเด้อ หกสาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ดห้าแปด ห้าแปด เจ็ดห้าแปด ปูขุน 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 เอาพี่น้อง ผู้ได้เข้ามาแล้วก็ มาแคปหน้าจอมาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อไปเข้ามาแล้วก็ได้ ใส่เสียใส่แช่นะ ของปู่ขุนลาวพัฒนา เข้าตลอดพี่น้อง มาแตกกระลุด ของปู่ขุน ไปได้ ว่าได้กลับบ้านเมื่อเป่าดอกผู้ได้เข้ามาเบิ่งลาวพัฒนา สิบงวดกับว่ามีเทียหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ตลอดได้อยู่ยืนยัดได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาเขามาเบิ่งเขามาเชียร์มาแชร์เด้อเลข เคียงเลขตั้งหลักกะกัน ผู้จับให้บ่มักกะจับเอาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมากสินักไปทางศูนย์ศูนย์หลายกว่าหมู่ เอาศูนย์เป็นตัวนั่นดีกว่าเนาะเปลี่ยนใจ เอาศูนย์เป็นตัวเก่ง เน้นศูนย์เลยเอา บ่เอาถอกันละศูนย์เก่งก็เก่า ศูนย์เก่งก็เก่าพี่น้อง เข้ามาแล้วก็กลับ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 กันแน่ละว่าแล้วแต่เนาะ จัดไป ตัวกลมกลมสองกลมนั่นล่ะสมมตินั่นกะ เบาๆไปฮึสินักก็แล้วแต่มักตัวใดก็นักตัวนั้นเนาะกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเลขเคียงเลขตั้งหลักก็มีวันที่เราพัฒนาวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่เมษายนหกสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ เลขเคียงเลขตั้งหลักก็มีศูนย์สาม สี่หกเจ็ดแปดเก้า เลขวิ่ง ลูด เก้าลูดศูนย์เด่นศูนย์ล่องเก้าเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ เก้าศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด สามศูนย์ แปดสาม เก้าสี่ ตัวแถมศูนย์ศูนย์ วันจันทร์ส่วนมากก็สิมาเป่าน่ะนะ เป่าก็มาเป่าศูนย์ศูนย์นี่ล่ะมีตัวเดียวเขาเป่า เขาในเป่าอยู่ มานี่จับเป่าให้ดอกเพราะว่าวันจันทร์มันมักสิมาเป่ามาเบิ่น เลขเบิ่นพี่น้อง สามตัวก็มีแปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ด สี่ตัวก็มี เก้าแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์เจ็ด ตัวเน้นตัวเด่น สองตัวก็ เก้าศูนย์ ศูนย์เจ็ด เมื่อนั้นก็เป็นตัวร่อง ตัวร่องตัวกันหมดเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวกันนั่นไปเป็นตัวร่องออกไปมันมันเป็นตัวกันดอก เป็นตัวร่องเก่งใดคือกัน ไปมักตัวใดก็จัดไปคัดตัวใดก็ผ่านเนาะ สามตัวก็กลมเน้นเด่น แปดเก้าศูนย์ สี่ตัวก็เน้นเด่น เด่นเน้น เก้าแปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์เจ็ดล่อง แปดเก้าศูนย์เจ็ดล่อง เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็แคปหน้าจอแคปหน้าจอเด้อ สิบ่ได้ผิดพลาดผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ เดี๋ยวสิว่ามองบ่เห็นหาบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวนี้ครับเห็นแล้วล่ะคือว่าเปิดเต็มที่แล้ว บ่คล้องกุญกอกกุญแจแล้วเปิดสาธารณะเต็มตัวแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามากะพอเปิดไปก็ปล่อยไปก็เห็นแล้วบ่ได้คล้องกันไว้แล้ว เปิดเป็นสาธารณะเต็มตัวแล้ว ผ่านกันเต็มตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเขามาชมมาเชียร์มาแชร์กันเด้อ ยอดไลค์ยอดแชร์ก็คือกำลังใจของพี่น้อง ที่ให้ปู่ขุนมานั่นละ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตาม ที่เขาเบิ้งเขาเชียร์เขาแชร์เนาะ ก็ให้พี่น้องทุกคู่ทุกคนโชคๆมั่นๆกันเด้อลำลำรวยๆกันเงินทองไหลมาเทมาอย่าเก็บจะจนกัน พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขกันเมื่อทุกคู่ทุกคนเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดี